สวัสดีครับผมก็กลับมาพบผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับเสือคิม Channel นะวันนี้เรามาด้วยเกมยิงปลาภาค4ภาคเดิมของเรานะหรือว่าถ้าใครอยากให้เล่นเกมอื่นเนี่ยคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยนะ เดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไว้ไปเล่นให้นะแต่ว่าอันนี้คือถ้าสมมติว่าไม่มีใครมาขอก็ไม่ค่อยอยากเล่นเกมอื่นเท่าไหร่เพราะว่ามันไม่ค่อยแตกเนาะ อ่ะเรามาด้วยทุน 4,000 นะวันนี้โคตรเยอะเลยเยอะไหม โคตรจะโฮงโคตรจะเยอะมากอ่ะมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวระหว่างนี้ขอยิงตัวเล็กๆไปก่อนนะทุกคน เช็คระบบก่อนว่าเอ้ยมันแตกง่ายหรือมันแตกยากเนี่ย ถ้ามันแตกเอ้ยนี่ไงแตกแล้ว สวย สวยอย่าไปกลัว ลืมบอกไปนี้เล่น bet 20นะทุกคนเรามีทุนเยอะแล้วเราเล่น bet 20ได้ถ้าทุนน้อยก็เล่น10ไปอันนี้สะดวกเล่น20ก็อย่าเล่น20เนาะ สวยนะ2540นะเมื่อกี้ ลืมดูไปเลยว่าได้เท่าไหร่ อ้าว เอา สวย อ่ะ แตกไหมนี่ ไม่แตกเอ้ยแตก <coughs> อยู่ดีก็สำลักน้ำลายนะทุกคนขอโทษด้วย จะแตกไหม เอ้ยแตก สวย ไป ดูสิว่าจะได้กลับมาเท่าไหร่นะ เนี่ยแหละ2,300ถ้าเล่น bet 10เนี่ยจะได้พันกว่าบาทแบบเอ้ยพันกว่าแบบไม่ต้องสงสัยเลยนะทุกคนแต่ถ้าเล่น bet 20เนี่ยก็จะได้2,000กว่าคือสวยเลย แต่แน่นอนว่ามันก็มาพร้อมความเสี่ยงเนาะเพราะว่ายิ่งเล่น bet เยอะเนี่ย กระสุนที่ยิงแต่ละนัดมันก็ต้องใช้จำนวนเงินมากขึ้นนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็ชั่งตวงกันดีๆ นะตามงบใครงบเยอะก็ลง bet เยอะได้ใครงบน้อยก็ลง bet น้อย อ่ะ อันนี้ก็จะพยายามมาเล่นให้ดูอุ้ย สวยสวยสวยเล่นให้ดูหลายๆแบบนะว่า แบบนี้เป็นยังไงแบบนั้นเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยเพื่อจะได้สะดวกต่อการตัดสินใจเนาะ ไอ้2,200สวย เนี่ยอย่าไปลงอย่าไปรอปูอย่างเดียวยิงตัวเล็กได้ยิงนะช่วงมันแตกง่ายๆนี่เราต้องรีบกอบโกยทุกคนแต่ถ้าสมมติว่ามันแตกยากให้หยุดนะให้พอ จำไว้ เอ้า อยู่ดีก็เปลี่ยนด่านเราเฉยเอ้ากำลังรุ่งรุ่งเอ้า ไม่เป็นไรด่านปลาหมึกก็ด่านปลาหมึก แต่ปกติด่านนี้มันค่อนข้างจี้บงนะไม่รู้จะได้หรือเปล่า นะ ไม่แตก เอ้ย อุ้ย แตก เลิศเลิศเลิศซ้อนอีกเลิศ ไป 2,000 อีกตัวนึงเท่าอุ้ย 2,000 1,200 คูณ 2อุ๊ยสวย เมื่อกี้ได้ 2,000 แล้วก็ 2,000 แล้วก็ 1,200 คูณอีก 2 2,500 3เด้งอ่ะทุกคนโคตรสวย ฮะ เลิศ อ่ะนาทีนี้ขอโกยก่อนแล้วกันใครไม่โกยก็ต้องโกยเหรอวะ นี่จังหวะนี้คือถ้าสมมติมันแตกแล้วทุกคนอย่าหยุดนะยิงต่อไปจนมันกว่ามันจะแตก นี่เห็นไหมเห็นไหม เห็นไหม สวยสวย 2,900 ไป นะ อุ้ย ไม่ใช่เราไม่ใช่เราทุกคน อ่ะเรายิงต่อ กลับไปยิง อันนี้ยิง ปืนเลเซอร์อยู่นะ ไม่แตก อ่ะ เดี๋ยวกลับไปหาหนวดปลาหมึก เป็นไง ไม่แตก อ่ะถ้าสมมติว่ายิงไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ยเรารู้สึกไม่แตกให้เปลี่ยนไปเป็นตัวอื่นเลยนะทุกคน นะแต่ว่าถ้าสมมติว่าอุ้ยแต่ว่าถ้าจังหวะมันแตกรัวๆแล้วเนี่ย ปล่อยไปเลยให้มันโฟลว์ไปเลยแล้วมันก็จะแตกแบบ เป็นโดมิโนอ่ะทุกคน สวยสวยสวย แต่ตอนนี้เริ่มไม่สวยแล้ว เพราะว่าแตกยาก กลับไปหาปลาหมึกเราดีไหมทุกคน เดี๋ยวขอเอาค้อนก่อน แล้วค้อนนี้จะแตกไหม ปูไม่แตก ไม่แตกอีก อ้าว กลับไปหาปลาหมึกก็ได้ เราก็อุตส่าห์เลี่ยงเพราะว่ายิงปลาหมึกอย่างเดียวเราไม่มั่นใจว่าจะแตกตลอดหรือเปล่า อ่ะเอาวงล้อมาก่อน อ่ะดูซิดูซิ จะได้เท่าไหร่ อะไรก็ได้ที่ไม่คูณหลักสิบ นะยังไม่ทันขัดคำคูณหลักสิบจะบ้า โอ๊ย ให้น้อยหน่อย ยิงแทบตายได้กลับมา60 บาท ไปต่อ อุ้ยอุ้ย อ๋อไม่ใช่ของเราให้เราไปดีใจเกอร์ไปเลยไง อ่ะ นาทีนี้รัวปลาหมึกเรา ไม่สนใจอะไรแล้วเอ้ยสวย 2,000 ไปต่อไปต่อ อย่าได้หยุด นะ นะ กำไรหายช่างมันตอนนี้ขอเอากำไรคืนก่อน หรือเราจะเพิ่มเบ็ดดีเนี่ย ไม่มันเป็นเรียกว่าอะไรนะ อุ้ย อุ้ย เอ้ยมันต้องอย่างนั้นสิมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้ เอ้ยสวย 1,900 คูณเท่าไหร่คูณ2หรอเลิศ อุ้ยแตกแล้วอุ้ย 10,000 คืออะไรอ่ะ เอ้ยอีก 2,000 เอ้ยไอ้นี่คืออะไรอ่ะเอ้ย นาทีนี้ก็คือไม่รู้ว่าแตกไปกี่รอบแล้วทุกคนช่วยนับหน่อยนะ หรือว่าถ้าใครรู้ว่าแตกกี่รอบก็คอมเมนต์ไว้ล่างคลิปเลยเดี๋ยวไว้ไปนั่งนับกันใหม่ เนาะอุ้ย อันนี้2อันนี้นับได้2อุ้ยแตกรัวขนาดนี้โอ้ สวย 50,000 แล้ว สวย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  วันนี้อาจจะมีคำว่าสวยเยอะนิดนึงนะเพราะว่ามันแตกฉ่ำมากแตกกระจุยกระจายแตกแบบไม่มีอะไรมา เรียกว่าอะไรนะ ไม่มีอะไรมา กั้นเราได้ ใช่ไหมไม่ได้ยิน เนาะ เอ้ย ขนาดตอนนี้ไม่หยุดแตกเลยทุกคน หรือเปล่า โอเคโอเคโอเคไม่แตกไม่เป็นไรนะ ดูต่อไป เมื่อกี้ สนุกมากเพลินสุดๆนะ บันเทิงไหมล่ะโคตรจะบันเทิงเลยนะทุกคนนะก็อันนี้ก็คือเล่นเพื่อความบันเทิงนะทุกคนเพื่อให้ได้รับชมกันนะหากใครที่ยังอายุน้อยอยู่หรือว่ายังอายุต่ำกว่า18ปีก็ควรที่จะใช้วิจารณญาณในการรับชมนิดนึงนะเอ้ยแต่อีกแล้วสวย หรือว่าควรได้รับคำแนะนำจาก สวย จากคนที่อายุมากกว่านะ 3,400แหละ คุณพระ อ้อย เลิศ ไป อีกเท่าไหร่นี่ 6,000 บ้าไปแล้ว 6,300 โอ้ my god โอ้ my god วันนี้มันวันอะไร วันนี้มันวันอะไร สุดยอดเลย วันนี้เวลา 5:00 นนะ สนุกมาก ผมไม่มั่นใจหรือว่ามันเป็นที่เวลาหรือเปล่านะในการเล่นแล้วมันจะแตกนะแต่ว่าก็ เดี๋ยวไว้วันหลังมาเล่นกันให้ดูอีกทีนึงว่าตอน 5:00 นเนี่ยมันมีแนวโน้มจะแตกเยอะแบบอุ้ย เปลี่ยนได้แล้ว มีแนวโน้มจะแตกเยอะแบบนี้หรือเปล่านะแต่ว่าใดๆก็คือคิดว่ามันขึ้นอยู่กับดวงของแต่ละคนด้วยเนาะว่า ถ้าดวงดีมันก็แตกแต่ถ้าดวงไม่ดีมันก็ไม่แตกอะนะ แล้วก็แต่ละด่านเนี่ยบางทีมันก็แตกดีดีบางทีมันก็กินเงินเรากินเงินเอาเรา นะ อยากได้สัก ทุกคนว่ามันจะทะยานไปถึง 7,000 บาทได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองเซิร์ฟดูก่อนถ้าสมมุติว่ามันมีแนวโน้มแบบว่า ไม่แตกก็จะพอก่อนนะ งั้น เอาประมาณนี้ละกัน แหละเพราะว่าดูทรงเราอาจจะไม่แตกเรากลัวกำไรหายด้วยเราได้กำไรมาประมาณ 2,200 บาทเนาะเพราะว่าเราเริ่มด้วยทุน 4,000 ตอนนี้เราได้มา 6,200 ถือว่าจบอย่างสวยงามนะทุกคน หากใครชื่นชอบก็เดี๋ยวฝากกดไลค์แล้วกด Subscribe ไว้ด้วยนะแล้วก็ถ้าอยากมีคำถามอะไรหรือว่าอยากให้เล่นเกมอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปได้เลยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ